สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับ Micro Learning ว่ากันด้วยเรื่องของบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของบัตรประชาชนที่ผ่านการทำบัตรมาแล้ว และมีฐานข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนในคอมพิวเตอร์แล้วนะคะ การขอมีบัตรขอมีบัตรใหม่หรือขอเปลี่ยนบัตรของคนที่เคยจัดทำบัตรด้วยระบบคอมพิวเตอร์ เจ้าหน้าที่จะตรวจสอบประวัติการทำบัตร ภาพใบหน้าของผู้มีขอมีบัตรพร้อมกับเปรียบเทียบลายพิมพ์นิ้วมือนะคะ ผ่านระบบการจัดทำบัตรด้วยระบบคอมพิวเตอร์กับฐานข้อมูลทะเบียนบัตร ถ้าระบบตรวจสอบแล้วไม่มีเหตุปฏิเสธการจัดทำบัตรของบุคคลดังกล่าวนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะรวบรวมหลักฐานเสนอให้พนักงานเจ้าหน้าที่ในการพิจารณาอนุญาต โดยไม่ต้องเรียกหลักฐานใด ค่ะ ก็จะเห็นได้ว่ากรมการปกครองนะคะ ได้ปรับระเบียบขึ้นมาเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน และเป็นประสิทธิภาพของการทำงานที่ดียิ่งขึ้นนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีความสะดวกมากเลยนะคะ ซึ่งในการขอมีบัตรนะคะ ถ้าบัตรสูญหายหรือถูกทำลายนะคะ เราต้องเตรียมตัวอย่างไร เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปที่สถานีตำรวจแล้วนะคะ การแจ้งความของบัตรสูญหายและบัตรถูกทำลาย สามารถขอได้ที่สำนักงานเขตได้เลยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะตรวจฐานข้อมูลของเรา ถ้ามีภาพใบหน้าขึ้นแล้ว มีลายพิมพ์นิ้วมือแล้ว ก็ไม่ต้องใช้หลักฐานอะไรเลยค่ะ ไปแจ้งได้เลย เห็นไหมคะว่าสะดวกขึ้นเยอะเลยค่ะ ค่ะ และเช่นเดียวกันกับบัตรเดิมที่ชำรุดในสาระสำคัญนะคะชำรุดในสาระสำคัญก็เช่น ภาพใบหน้าเลอะเลือน หรือรายการข้อมูลบุคคล วันเดือนปีเกิดเลอะเลือนประมาณนี้ก็จะขอทำบัตรได้เช่นกันโดยไม่ต้องแสดงหลักฐานนะคะ หรือกรณีเปลี่ยนชื่อ สกุล หรือเปลี่ยนชื่อและเปลี่ยนชื่อสกุลเนี่ยก็สามารถใช้บัตรเดิมไปยื่นได้เลย เจ้าหน้าที่ก็จะตรวจสอบหลักฐานการเปลี่ยนชื่อจากฐานข้อมูลที่มีอยู่แล้วค่ะ การขอมีบัตรของบุคคลที่ได้รับการเพิ่มชื่อในทะเบียนบ้านนะคะ กรณีที่เป็นการเพิ่มชื่อเนื่องจากการแจ้งเกิดเกินกำหนดนะคะ ให้เตรียมหลักฐานสูติบัตรนะคะ และก็ในกรณีนี้เจ้าหน้าที่จะเรียกสอบสวนเจ้าบ้านหรือบุคคลที่น่าเชื่อถือนะคะ แล้วถ้าเป็นกรณีเพิ่มชื่อในกรณีที่เป็นการตกสำรวจนะคะ ก็จะต้องเรียกหลักฐานสำเนาทะเบียนบ้านที่เคยมีชื่ออยู่ หรือหลักฐานเอกสารราชการอย่างอื่นที่ออกให้อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ และก็ต้องสอบสวนเจ้าบ้านและบุคคลที่น่าเชื่อถือนะคะ และก็สำหรับการทำขอมีบัตรที่บัตรหมดอายุนะคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ เตรียมหลักฐานที่เป็นบัตรประชาชนใบเดิมไปเท่านั้นเองค่ะ